ครับนี่ครับคือเงาะโรงเรียนนะครับ ต้นที่เราปลูกไว้ เราได้ปลูกไปเมื่อวานนี้เองครับเมื่อวานก่อนนะครับ อันนี้เราได้ นำปุ๋ย หมัก ชีวภาพนะครับ ปุ๋ยคอกนี่ครับ เรามาหมักไว้ เดี๋ยวเรามาใส่รอบๆต้นกันนะครับ อันนี้คือต้น แรกนะครับ อันนี้ต้นที่สองนะครับ อันนี้ก็เงาะโรงเรียนเหมือนกัน เงาะโรงเรียนต้นที่สองนะครับ ตอนนี้เราได้ โรยปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก บริเวณรอบต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ ที่เราลงไว้เมื่อวาน แต่เมื่อวานนี้เราก็ลงไว้อีกหนึ่งต้นนี่คือ ต้นทุเรียนหมอนทองนั่นเองนะครับ นี่เราก็เพิ่งลงไว้ตอนนี้เดี๋ยวเรายังทุเรียนเรายังไม่ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เทคนิคในการปลูกเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้น จนกว่า ทุเรียนจะแตกยอด ออกมาอีกครั้งหนึ่งจึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยเขาได้นะครับ อันนี้นะครับ ทุเรียนหมอนทอง เดี๋ยวอีกหนึ่งต้นครับที่เรา บอกไว้สักครู่นะครับ คือเงาะโรงเรียนอีกหนึ่งต้นที่เราจะ ปลูกวันนี้นะครับ นี่เรามาซ่อนไว้ในป่ากล้วย นี่ครับ นี่ก็คือเงาะโรงเรียนที่เราจะปลูกกันในวันนี้ เราก็จะปลูกกันในป่ากล้วยนี่เลยนะครับ เขาบอกว่าให้ปลูก บริเวณป่ากล้วยนะกล้วยจะได้ไปช่วยร่มเงาให้ ตอนที่เงาะยังอ่อนแออยู่นะครับ เดี๋ยว เราได้ขุดหลุมลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู พื้นที่ที่เราจะปลูก นี่เลยครับ นี่เลยครับ เราขุดหลุมไว้เมื่อคืน เดี๋ยวจะลงหลุมนะครับ ครับ เดี๋ยว เราจะพา ไปดูทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกไว้ได้20 วันแล้ว พาไปดูนะครับ อันนี้ทุเรียน ครับเดี๋ยว นี่เลยครับ ทุเรียน อันนี้ตอนที่เราได้มาต้นเล็กนิดเดียวเองนะครับ อันนี้ก็15 วันครับไม่ได้20 วัน ตอนนี้ก็เริ่ม น่าจะใกล้แตกยอดแล้ว นี่ครับ ต้นหนึ่งที่เรา ปลูกไว้นะครับ อันนี้เราต้นพันธุ์เราได้มาต้นเล็กๆเป็นกิ่งข้างนะครับ ทุเรียนหมอนทองพันธุ์ หมอนทองกิ่งข้าง เดี๋ยวเราจะค่อยๆโรยปุ๋ยบริเวณรอบๆนะครับ เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ